สวัสดีครับ วันนี้เจ้ายูโรเอ้ยเจ้าลีโอ มาถึงอู่ช่างร้อยแล้วครับ จะเอามาต่อ ก็คุยกับช่างร้อยเอาไว้ว่า จะทำกระบะสักประมาณสามเมตรแปดสิบ สามเมตรแปดสิบก็ ตัวเนี้ยช่วงล้อตัวเนี้ยมันอยู่สี่เมตรยี่ ย่นเข้าไป ช่างร้อยว่าเอาเอาฝาขางเท่าไรดีเอา
เพราะว่าหาสิบแล้วงั้น
ห้าสิบมันก็เตี้ยแท้
เออหาสิบหา
เออ
สิบหา
ฝาข้าง
โอ้ยสิ้นตายแต่รถยาง ยางแปดสองหา
<laughs> โอ้ฝาข้างห้าสิบนี่มันก็สิบ่คือปลาคอหนาแรงเนี่ยบ่ นะครับ ให้ช่างร้อยย่นเข้าไป ทำ แล้วบ่เดือนหนึ่ง แล้วแล้วพร้อมกันบ่กับพันนั่น
เดี๋ยว ไล่ไล่ เอาสายดอกอันนั้นสงกรานนี่ดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
สงกรานนี่ดอก
เดี๋ยวว่าเขาพรรษาโถ โอ้ย
อะไรกันมันว่าขาตอนเนี้ยแบบส่วนมากผม
เออนั่นน่ะจะแล้วเนาะครับบ่ได้เอามาช้าเนาะโทษที่ผมนี่แหละเอามาช้า
เนี่ยผม อันมันก็สิขึ้นคือกันกับหมู่นี่ล่ะสามคันผมสิไล่ไล่ไล่เป็นแบบคือแบบนี้นะ
อ่าอ๋อ
เห็นบ่สิไล่กันตามจริงรถเจ้ามาก่อนนี่แหละครับเลยมามานั่นนี่ ผมก็สิไล่ไล่ขึ้นไปสิล่ะ
อืม
มันจะบ่ขี้ข้าน เพราะมันมันมีพวกผู้ ทีมมุดทีมทีมหนึ่ง ขึ้นพวกกับบายทีมหนึ่งเนี่ยขึ้นเชียงแต่ทีมเดียวกันนะแต่ว่าเดี๋ยวว่ามาเขาซับซับกัน
อ่า
โยกกันไปโยกกันมาโยกกันไปโยกกันมา อันนี้ก็ความเราเพื่อนแบบ
โดนทวงเลย
แล่นรถนี่แหละนี่รถถ่วงนี่เพื่อนนี่
โอ้จัดไปจัดไป ไฟเสียนี่มันเชียงตัดออกเลยเด้อทางร้อย
ตัดออกไปแล้วครับ
ตัดออกว่างพี่น่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดไม่เลยไหม ตัดออก ตัดเอาหมอพักออกเลย
เอาเอาเหลี่ยมต้นข้อยังไงว่ามันจะงาม
อ่าให้มันดัง
เหลี่ยมข้อ เอาเหลี่ยมเครื่องมั้ง
มันเชียงบ่ขันตัดอยู่หลังนี่ ขันเขาตัดอยู่หลัง
ยัง
ฮะ เชียเชียงบ่เออ
ยัง ยังตัดได้คุณ
เออตัดอยู่พุ่นเลย ให้มันเปลี่ยนเปลี่ยนรถจังเอาทอมาใส่ไหม มันจะเดินทอมาอยู่แล้ว นี่ครับ ก็ กลับมาถึงบ้านก็มาล้างนิดหน่อยครับ สะอาดเยี่ยมอ่องเลย โอ้สร้างรอยมาเบิ่งดูรถคันนี้มันเคยแกะเครื่องมาบ่เบิ่งให้เจ้าบ่าเนี่ยเอา มันเคยแกะมาบ่เครื่อง เบิ่งให้นะ แต่ว่ามื้อนั้นขีดน้ำถืออันนี้แล้วมันฉีกนี่ คนเบิ่งกันสิว่าเคย เบิ่งกันดูว่าเคยบ่มันมีห้อยบ่
ดูเป็นนะ
อ่าดูประเก็นท้องอ่างให้หน่อย อันเนี้ยมันมีอย่างนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันเคยมันรั่วบ่อย ต้องต้องดูว่าเคยหรือเปล่า
เขาเคยแล้ว
บ่เคยมันบ่
บ่ เกาเกาเกา
ขันเคยกาวมันต้องเป็นบ่เป็นแบบนี้
เนี่ยเกาเกา
ตัวนี้จะเป็นหัวหลุไอหัวหัวเหล็กหล่อหัวหมูเหล็กหล่อ
รอ
ปกติรุ่นนี้จะเป็นมิเนียม
แข็งปัก มีเนียม
ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าหัวหมูใหญ่
มี
หน้าคาดใหญ่เกียร์ใหญ่นะครับ นี่แหละ เบรกมือเบรกมือใช้ได้หมด
ไอ้แถบหัว
ฮะ
ต้นเกียร์มันนี่
ทนบ่
ต้น เกียร์เดกาดิไม่อยู่อยู่อยู่ทางนี้ เกียร์เดกา
อ่า เขาเกียงง่ายที่ขนาดบ่มี power shift ก็ได้
แมนแมนมันไงหรอเกียร์มัน
บ่ได้งอ power shift เลยนี่เขาง่ายบัดนี้
แมนครับก็ได้จุกจิก
เครื่องแห้งกิ๊บเลยครับไม่มีหยดแม้แต่หยดเดียวมาจอดอยู่บ้านขับมาตั้งห้าร้อยกว่าโล ไม่มีหยดเลยสักหยด
โอ้ยโอ้ยมึงซึมเลย
เออแน่นอนดีๆว่าเครื่องตัวนี้
โอ้ยมึงซึมเลย
จะมีเก็บหนักเลยก็คือภายใน ภายในนี่ต้องเก็บหมดเลย ช่างร้อยก็จะย่นช่วงให้แล้วก็ ใส่แผ่นเหล็กซับไว้ไว้ซื้ออะไรวันไหนก็ วัน
วันวันศุกร์ครับ
วันศุกร์
อ่ะ
ซื้ออะไรวันศุกร์
วันศุกร์ อ่ะ
เอาจะได้ขึ้นทีเดียวเลย
พอดีก็ดี
กระบะสามเมตรแปด
ได้แล้วผมก็จะซื้อดำดำตัวนั้นตัวใหญ่มาเลย มาติดรถมาพร้อม
เอาดำตัวใหญ่ติดมาด้วย
เอโยเอาเข้ามาหมดเลย
ได้นี่แหละจะเอาไปวิ่งงานตัวเอง จะต่อเพื่อที่จะเอาไปวิ่งคู่กับดราก้อนบอลเนี่ยเอาเป็นไหนยางแปดกับยางเก้าไปเลย ลองมาดู
ความห้อยกันเลยดิ
ฮะ
ความห้อยกันเลยดิ
สามแต่ว่าคันนี้เนี่ยมันจะไปดีกว่าเดียววะ
เออไปดีกว่าครับอย่างนี้
อ่า
ลุยลุยเลยเหรอ
เอามานี่ความกว้างเขาจะเอาทะเลทางลอยมานี่ กระบะ
ความกว้าง แต่ผมต่อใส่ขนาดยางยางอะไรกันดิ
อ่า
ผมต่อสองเป็นสิบห้าเนี่ย
โอ้ขนาดว่ามันหัวไอ้เนี่ยเขาคือประวัติเราตามหล่อมันนี่
แอน แอนมันก็อยู่ปีก็อยู่บ้านเขาอีก
แต่แต่ละเม็ดแล้วแต่ละเม็ดมาลองเนาะ ผมลองผมลืมลืมแบบความกว้างเลย พี่แดงโทรมาเลยนะ ฮัลโหลครับพี่ ครับพี่แดงครับ พี่จะเอาไปทำเป็นรถอะไรพี่ ทำดัมบอก ผมกำลังเอาเข้าอู่ช่างร้อยพอดีเลยพี่จะซื้อแบบเป็นดัมเสร็จเลยหรือว่ายังไง หัวคัสซีก็สี่สิบ
อันนี้เท่าไหร่แล้ว
ยังอยู่พี่ยังอยู่ต้องรีบหน่อยเด้เนี่ยกำลังเอาตลับเมตรวัดอยู่สดๆเลยเนี่ย
เอาเอาเอาไปสารคามแล้วเหรอ
อยู่ตอนนี้อยู่ร้อยเอ็ดอยู่อู่ช่างร้อยพี่
คือสองเป็นสามสิบ
ครับ จะเดิน จะเดินทางขึ้นมาดูก่อนไหม อ๋อคือถ้าจะซื้อก็จะเอาเลย โอ้ขับมาอีกแล้วผมมึงจะขับมาจาก <laughs> ผมเออ เพิ่งจะขับมาถึง
น่าจะยังมั้ง
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ อ่าไม่ใช่ระยองนะผมเข้าใจผิดที่นี่คือบ่อบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ อำเภอบ่อทอง เพิ่งจะเอาลงสไลด์เมื่อกี้
ขายใช่ไหมเนี่ย
มีหมดครับพี่เดี๋ยวผมส่งให้ ชื่อร้านเขา ลองขับดูไหม เอาไปลองไหมล่ะ ให้พี่เขาลองดูก่อน เอาไปลองไหม นิดหน่อยนิดหน่อย แต่เครื่องนิ่มมากนิ่มจริงยอมรับเลยนะ เครื่อง จิ๊บเลยเอาไปลองไหม
ฮะ
เอาไปลองวิ่งไหม ไปเอาไปลองวิ่ง โอ้ ให้พี่เขาไปลองวิ่งดู มาถึงแล้วต้องลองผมการันตีสุดๆแหละคันนี้สวย เอาสไลด์ออกก่อน ยังจำกันได้ไหม ที่เรามาเอารถกันดั้ม ที่แกไปซื้อรถกันดั้มกับผมที่อู่สุงวนศักดิ์ แล้วก็ขายคืนให้ผมให้ยายขี้เหนียว ไปนะครับแล้วแกก็มาซื้อ เอ่อนี่เดี๋ยวผมพารีวิวรถดั้มอู่ซอบริสุทธิ์ พี่คันนี้มาต่อเองเหรอ
ใช่
อู่ทำได้สวยนะเนี่ย
นี่แหละเดี๋ยวจะไปต่อคันนี้ด้วย
อู่อู่เดียวกันเลย อู่ทำสวย มันน่ารักกับปุ๊กลุกดีไหม อันนี้ซื้อมาเอง ทำทะเบียนเองเหรอ เท่าไหร่เขาเอาค่าทะเบียน
ทำทะเบียนมาแล้วหัวกะซีทำทะเบียนมาพร้อม
อ๋อเขามีทะเบียนมาพร้อม
แล้วก็มามาขึ้นกระบะเอง
หัวคัสซีจบมาเท่าไหร่พี่ พร้อมทะเบียนอ่ะ
ตก เท่าไหร่วะแปดสิบหรือเท่าไหร่วะ
พร้อมทะเบียนอ่ะ
เออ
โอ้โหถามน้องนะทีนี้นะถ้าอยากได้ถามน้อง <laughs> ถามน้องนี่
เจ็ดสิบแปดหรือแปดสิบหรือเจ็ดสิบแปด
ผม ครับผมถูกกว่านั้น
คือหัวคัสซีมาคือทำสีทำอะไรพร้อมหมดเลยทั้งภายในด้วยอะไรด้วย
ถาม อ๋อเหรออ๋อเขาเก็บมาแล้วอ๋อ
เก็บหมดเลย
ไปเอาแถวชุมพลเหรอ
ใช่
อ๋อดูดูสีก็รู้ เขาเก็บมาพร้อมเลยภายนงภายในแอร์เออล้อหรือ
ใช่ทั้งหมด
อ๋อ แล้วก็มาทำกระบะอู้ทำสวยนะเนี่ยกระบะ พี่ลองทำดั้มลายทรงนี้ดิ เอาเลดหุ้มอย่างเงี้ย สวย
ที่แรกก็จะสั่งเขาเลยแต่เขาไม่ยอมทำให้เรา
<laughs> เดี๋ยวพารีวิวเดี๋ยวพารีวิวรถสอบริสุทธิ์ครับ
ทางเลพุ่งเขาไม่ทำให้เรา
ซื้อมาเป็นเดือนแล้วเอามาจอดเท่มากเลย คันใหญ่เบ้อเร่อเลยเหมือนช้างเลยอ่ะ คนละเรื่องเลยกับไอ้คัน
อันนั้นใหม่ใหม่ทั้งหมดเลยนะ
สอบริสุทธิ์อ่ะ
คันนี้เหมือนป้ายแดงเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเราไปลองคันนี้กันพี่ขับเองดิ
ขับเป็นเหรอ
ลองขับดู ขับเลย <laughs> เดี๋ยวจะให้พี่แดงลอง พี่แดงบอกว่าเกียร์หนึ่งช้ามากอันนี้เกียร์สองนะเนี่ย
ทำไมแอร์มันทำเป็นแบบนี้วะเนี่ย
นี่แน่ของแท้ของแท้
power power
power power ไม่ใช่ power อ่า อ่านดูแล้วจะรู้ว่าเร็วไม่เร็ว แต่เกียร์ถอยกับเกียร์หนึ่งเหมือน slow เลยคันนี้
อ่า
กดได้เลยผมร้อยกว่าวันนั้นน่ะ
โอ้ยไม่ขึ้น
กลับมาจากอู่ช่างร้อยนี่ตึงๆด้วย ก็ยอมรับว่าเครื่องมันเสียงดีมาก เนี่ยวิ่งดินเขาก็วิ่งประมาณนี้แหละเขาไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นหรอก
เออ
เก็บภายในดีๆ วี ไอ พี ดีๆสวยเลยครับกิ๊บเลย
อืม โอ้ยมันดังเลยจะเสียงเนาะ <laughs> หน้าจอมด
เขาเอานี้มาติด
อันนี้มันอันนี้มันอะไรนะ
ไอ้ลมลมครับพี่ลม
อ๋อลมอันนี้เกมความร้อน
อ่าเกี่ยวกับน้ำมันความร้อนก็
น้ำมันหมดถังแล้ว
น้ำมันก็มีอยู่แต่ เหลือน้อยแหละ มันเหมือนบรรยากาศเหมือนผมเอารถไถมาส่งพี่นั่นน่ะ
ฮะ
รถไถเมสซี่อ่ะ
ที่ไหน
เอ้ยไม่ใช่เอารถไถฟอร์ดมาส่งแล้วก็เอาเมสซี่แกกลับไปแกอยู่อำเภอบ่อทองนี่แหละ
อ่า
แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ซอยไหน
จากนี้ไปบ่อทองยี่สิบห้าโล
ครับอ๋อนี่เลยผมเลยบอกผมก็มาทางบ่อ
มันอยู่คนละฝั่งเขา
ผมมาทางบ่อทอง
ข้ามเขามาเหรอ
ใช่
มาทางท่าตะเกียบเหรอ
ผมหลบฝนไง
อ๋อ
ขับหลบเข้าซอยฝนมันอยู่ข้างหน้าก็หลบเข้าซอยมา
โอ้โห มันดังอะไรของมันเนี่ย
<laughs> เคยขับรถใหม่ๆแล้วมาขับรถนี้ รถราคาล้านพี่ <laughs> จวดเลย
ราคามันตึงเหมือนกันนะเนี่ยราคานี้
ไม่ตึงหรอกลองมาทำน้ำดูขายได้ราคาดีเลยแหละ
ลองดู อยู่เฉยๆมันเครียด
เอ๊ะไม่ใช่
ทำไปเรื่อยเปื่อย
เดี๋ยว มันเหมือนซอยนี้แหละบ้านแกใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอก อันนี้หนองใหญ่
อืมน้องใหญ่
เออ เดี๋ยวหาเบรกก่อน โอ้โห
โอ้ย ผมบอกแล้วว่าเบรกมันอยู่ดีมาก
บอก
<laughs> บรรยากาศดีมากเลย ดูดิ อันนี้เขาเอาปาล์มออกแล้วปลูกใหม่ใช่ไหมพี่
มันเป็นป่ายางแล้วก็เปลี่ยนเอาปาล์มลง
อ๋อ
อันนี้เกียร์สามโอ้โห
เกียร์สามช้ารถคันนี้รอบใช้ได้เลยอ่ะ
แล้วทำไมรอบมันเป็นแบบนี้อ่ะ
มันมันเป็นรถมาจากบริษัทมันใช้ได้ทั้งบรรทุก
แล้วถ้าเราทุกเฟืองได้ไหม
หลัง
โอ้
ผมว่าจะไปทดทำไมนี่ก็พอดีแล้ว
เบรกที่สู้ไม่ได้เลยนะเนี่ยหัวที่หัวตำเลยฮะ
หัวทิ่มแหละกินข้าวบนรถไม่ได้หรอก
เออ โอ้
ดูพี่พี่แดงแกกดเบรกกดปุ๊บหลักล้อกากล้อเลยอ่ะ อันนี้สวนพี่บอก
อันนี้ของญาติกัน
อ๋อญาติกัน
เออจะลุยได้
จะ โอ้จะลุยไปทางนี้เลย
เออ
ปาล์มอย่างเงี้ยมันกี่ปีแล้วพี่เนี่ย
เอ่อยี่สิบกว่าปี
โอ้ มันยังมีไอ้นี่ให้เก็บอยู่เหรอ
มี ออกดีนะเนี่ย
เนี่ยเกียร์หนึ่งดูเกียร์หนึ่งดิ
เออเกียร์หนึ่งช้าเกิน
สุดยอดเลยอ่ะ
อ้าวเน่าแล้วติดทราย
หาเรื่องแล้วเรา
ญาติกันหมดฝั่งนี้ที่วิ่งมา แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น
อ๋อ
เพื่อนบ้านกันแต่สมัยสมัยอากงอ่ะ
ครับ
รุ่นดึกดำบรรพ์มาบุกป่า
ตอนนี้เป็นเป็นของนายทุนหรือยัง
ยังยังยัง
อ๋อยังเป็นของชาวบ้านอยู่
ตอนนี้ไม่มีนายทุนครับ เป็นของชาวบ้านทำไร่ทำสวนกัน
อ๋อ ปาล์มนี่เขาไปทำอะไรพี่น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
อืม
น้ำมันปาล์มเราเนี่ย
ไอ้ลงลงลงซื้อเนี่ยรับซื้อเนี่ยอยู่ไกลไหม
เนี่ยโรงงานอยู่ตรงสุขสมบูรณ์อยู่จากบ้านไปสองกิโลเอง
อ๋ออย่างนี้
โรงงานใหญ่มาก
โอ้อย่างนี้ก็สบายเลย
สบาย
เนี่ย
โอ้ยเกียร์มันช้าจัดเนาะ
ช้าจัดนี่เกียร์สองแล้วเนี่ย
คัน
ดีผมว่ายิ่งช้ามันยิ่งดีมันแรงปากบ่อมันขึ้นสบาย
เออมันแรงปากบ่อ
เวลาเอาขึ้นบ่อชันกับเขาอะถ้าเกียร์เร็วจะขึ้นได้ไหมล่ะ
เออ นี่ออกสองสบายเลยเนี่ย
ผมยิ่ง ผมยิ่งกลัวอยู่ว่า
โอ้ยเบรก
มันมันจะเร็ว ออกสองนี่สบายล้อล้อฟรีเลย <laughs> โอ้แต่ขับมาจาก ขับมาจากสมุทรสงครามอ่ะโอ้นิ่มขับมาถนนลาดยางนะ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมาเลยกดเป็นร้อยมาเลยอ่ะ ประหยัดน้ำมันมาก
ไม่น่าจะเป็นแท้แล้วเจ็ดแสนเนี่ยเนาะ
ครับไปแท้เลยพี่
มันมีไอไอขึ้นอยู่
ครับไอขึ้นแล้วไอลงเลยนะ
เออ ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรนะ ทำใช้ไปเรื่อยๆ
พี่ได้ขายกี่คันแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำรถมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำก็ทำไปทำมาตอนนี้ว่ามัน
ซื้อมา ซื้อมา
ตลาดมันเงียบกันเลยเออหานู่นหานี่ทำไปเรื่อยเปื่อย
ครับ ซื้อมาขายไป
เออ ซื้อนู่นซื้อนี่มาเรื่อยเปื่อยไป
มีทุนเยอะก็ก็จอดรอรอเจ้าของเจอตัวจริงนะพี่เนาะ
เออ เราไม่ได้อะไรมาก
โอ้ยคันนี้ทำ ทำกระบะสีเดียวกันกับไอ้คันนั้นตัดเลนนี่โคตรสวยเลยนะเนี่ย ไปซื้อไอ้จักรจักรวงวงที่ พี ซี วาย มาใส่
โล่โล่นะ
โล่เออโล่กัปตันอเมริกา
เออ ไอ้กึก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 นี่มันน่าจะเป็นที่
บูทหัวเก๋งหรือเปล่า
เอออะไรสักอย่าง
บูทหัวเก๋งแหละล็อกกี้มันไม่ใช่บูทเหมือนไอ้เดก้าเนาะ มันเป็นบูทธรรมดาแล้วข้างหลังมันก็ลง เข้ากับเหล็กเลยก็อย่างนี้แหละ ถ้าพี่ไปขับ เอฟ สิบแปด หนักกว่านี้อีกคันของผมอ่ะ
อ่า
ไอ้นั่นนี่กระโดดทั้งตูดอ่ะ <laughs> นี่ครับลอง